สวัสดีครับมาพบกับเกม 7 years from now นะฮะใน part ที่ 5 แล้วฮะก็เล่นต่อกันเลยฮะ เราต้องมาเอาของที่อาจารย์อิคิจิฮะ อยู่ปะเนี่ยอาจารย์อยู่ปะเนี่ย วันนี้อาจารย์อิคิจิอยู่ไหมครับ อ๋อเด็กเมื่อวานอยู่สิอาจารย์อิคิจินะไม่ว่าจะเช้ากลางวันหรือกลางคืนหรือแม้ วันที่หยุดตรวจก็อยู่ที่คลินิกตลอดเลยเป็นคนแปลกมากใช่ไหมล่ะ แต่วันนี้เป็นวันหยุดการที่ประชาสัมพันธ์อยู่มันก็แปลกเหมือนกันนะครับขอโทษครับ <laughs> ฮ่าก็จริงของเธอนะตามนั้นเลยแหละ ฉันก็ไม่ชอบเหมือนกันนะแต่ถึงจะบอกว่ามีงานก็ไม่ได้มีแค่งานประชาสัมพันธ์เท่านี้หรอกนะ งั้นเหรอครับดูยุ่งนะครับใช่แล้วล่ะยุ่งมากเลย เธอเป็นญาติของอาจารย์อิคิจิใช่ไหมช่วยบอกอาจารย์หน่อยสิว่าให้ลดงานลงหน่อย <laughs> นั่นสิครับผมจะบอกให้นะ ฉันชื่อคาโดมะนะ ยินดีที่ได้รู้จัก ครับงั้นผมไปหาอาจารย์ก่อนนะครับ ญาติเหรอ อาจารย์ ไงฮารุโตะคุงเป็นไงบ้าง ครับไม่เป็นไรแล้วครับ งั้นเหรอก็ดีแล้วเมื่อวานเธอไม่ได้กลับมาหาฉันก็เลยเป็นห่วงนะ เรื่องนั้นขอโทษนะครับไม่เป็นไรหรอกแค่เธอไม่เป็นไรก็ดีแล้วจริงสิ ที่เธออยากจะนึกถึงเรื่องเมื่อก่อนให้ออกอะจำอะไรขึ้นมาได้บ้างหรือยัง ครับก็ลองไปโรงพยาบาลมาแล้วจำได้นิดนึงครับ งั้นเหรอฉันก็จำหลายๆอย่างได้หลังเจอกับฮารุโตะคุงเมื่อวานเหมือนกัน จำได้ว่ามีครั้งหนึ่งฉันเคยให้ของขวัญเพื่อนเธอด้วย แล้วก็ยังเคยฟังที่พวกเธอเล่าว่าไปสำรวจโรงพยาบาลมาด้วยจำได้ไหม จำไม่ได้ครับผมจำเพื่อนผมได้แต่ยังจำอาจารย์ไม่ได้ งั้นเหรอน่าเสียดายจังอาจารย์ครับความทรงจำเนี่ยมันมีวิธีไหนทำให้นึกออกบ้างไหมครับ นั่นสินะ อย่างเช่นลองทำเรื่องที่ เมื่อก่อนเคยทำซ้ำๆหรือไปในที่ที่สมัยก่อนเคยไปดูอาจจะช่วยได้หรือเปล่าครับ อ๋ออาจารย์พูด <laughs> ก็พอฮารุโตะคุงไปโรงพยาบาลก็เลยนึกอะไรบางอย่างออกใช่ไหมล่ะ ครับ แต่ก็มีทั้งตอนที่จำได้แล้วก็จำไม่ได้ แล้วตอนที่จำได้ กับจำไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันบ้างไหม ตอนที่จำได้ก็จะได้กลิ่นหอมอะไรบางอย่างที่ชวนให้คิดถึงครับ กลิ่นหอมงั้นเหรอ ฮารุโตะคุงรู้จักปรากฏการณ์พรูสหรือเปล่า ไม่ครับ สมองของมนุษย์มีส่วนที่เรียกว่า ม้าน้ำซึ่งมีหน้าที่ดูแลความทรงจำเป็นส่วนที่หลอดจมูก ซึ่งมีหน้าที่รับกลิ่นแต่สองส่วนนี้มีความสัมพันธ์กันใกล้มาก เพราะฉะนั้นเวลาได้กลิ่นอะไรจะจำเรื่องสมัยก่อนขึ้นมาได้โดยธรรมชาตินั่นคือปรากฏการณ์พรูสล่ะ ฮารุโตะคุงอาจจะอ่อนไหวกับกลิ่นมากกว่าคนอื่นก็ได้นะ กลิ่นกับความทรงจำงั้นเหรอครับ แต่ถึงจะรู้เรื่องนี้ไปก็คงจะช่วยอะไรไม่ได้ครับ <laughs> ไม่หรอกครับขอบคุณมากครับอาจารย์อาจารย์รู้เรื่องนี้ละเอียดจังเลยนะครับ ไม่หรอกนี่มันเหมือนกับความรู้ทั่วไปนะ แต่จริงๆแล้ว เอกฉันก็เกี่ยวกับสมองและความทรงจำนะแต่เป็นเรื่องสมัยก่อนนะ อ๋ออย่างนั้นเหรอครับ ก่อนนะวันนี้เธอมาเล่าเรื่องให้ฉันฟังงั้นเหรอ เปล่าหรอกครับ ผม พอ มาเอาของที่อาจารย์ฝากบอกจะให้พ่อกับแม่ผมนะครับฉันเหรอฉันได้พูดแบบนั้นไว้เหรอ จริงสิเรื่องของฝากนี่มัน ไม่ได้ยินจากอาจารย์โดยตรงหรอกแต่คิดว่าอาจารย์มีของที่จะฝากให้แล้วก็ นั่นสินะ ถ้ามีอะไรก็คงดีสิฉันไม่ได้ออกจากคลินิกนี่นานมากแล้วนะ หมกอยู่ในห้องนี้ตลอดเลยฮ่าฮ่า แปลกๆนะ ขอโทษนะฉันพูดเล่นไม่ค่อยเก่งนะ ไม่เป็นไรครับ เธอจะอยู่เมืองนี้อีกสักพักใช่ไหม ครับคงอยู่จนถึงวันเสาร์อาทิตย์นี้ งั้นมาเล่นที่นี่อีกได้นะถ้าไม่ใช่เวลาตรวจมาได้ตลอดเลย คราวหน้าฉันจะเตรียมของฝากเอาไว้ให้ งั้นเหรอครับเข้าใจแล้วครับ งั้นไว้ผมจะมาใหม่นะครับ แล้วฉันจะรอนะ ถ้าจำไม่ผิด จะพูดตอนครั้งแรกสินะ ว่ามีของจะให้ ตอนนี้ต้องกลับบ้านครับ อ้าวไอ้หนุ่มคนนั้นหายไปแล้ว ที่มายืนมองสวนตรงนี้เขาอาจจะเป็น keyword ของอะไรบางอย่างก็ได้ ตั้งแต่มายังไม่เจอพ่อเลยเนี่ย แกไม่คิดจะขึ้นไปหาพ่อหน่อยเหรอ รู้สึกเจออะไรมาเยอะไม่รู้เลยว่าเรื่องไหนถูกกันแน่ ยังไงพรุ่งนี้ก็จะไปเจอริคุแล้วค่อยถามดูดีกว่า วันต่อมา31 มีนาวันพุธครับ เอาละไปกันดีกว่าไป สรุปวันนี้ก็ยังไม่เจอพ่อย้อนไปย้อนมายังไม่เห็นหน้าพ่อเลย ไอ้หนุ่มนี่มาอีกแล้ว ทำไมพื้นที่ว่างเปล่านี้ถึงมีกำแพงกั้นไว้นะไอ้นี่พูดประโยคซ้ำละ ไอ้บ้านนี้ต้องพูดถึงวันเหมือนเดิม วันพุธงั้นเหรอเหมือนเดิม มาแล้วเฮ้ยมาเจอซากิตรงนี้ฮารุโตะ คือ ไปเจอริคุคุงก่อนสินะ ฉันอยากเจอริคุ ไปกันเถอะ อ๋อซากิรู้ว่าริคุจะต้องมาเยี่ยมน้องนะฮะ ซากิไม่โดนห้ามใช่ไหมเอ๊ะ เมื่อวันก่อนฉันโดนห้ามเยี่ยมนะถ้าบอกเขาบอกว่าถ้าไม่ใช่ญาติพี่น้องก็เยี่ยมไม่ได้เอ๊ะฉันไม่เคยโดนนะ ฉันก็อยู่ที่นี่มาตั้งนานแล้วอาจจะเป็น VIP ไปแล้วก็ได้นะ อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะ หวัดดีคาเครุ ซากิจัง ฉันพาฮารุโตะมาด้วยนะ ฮารุโตะเหรอ เอ๊ะฮารุโตะจริงๆเหรอ ไงคาเครุไม่เจอกันนานเลยนะ เฮ้ยไม่เจอกันนานเลยเอ๊ะแต่ทำไมถึงมากับซากิล่ะ ฉันเจอฮารุโตะเมื่อวานนะตกใจมากเลย แล้วก็นะคาเครุวันนี้ริคุไม่อยู่เหรอ เมื่อกี้พี่ อาซากิแล้วก็ ฮารุโตะเหรอ ริคุฉันอยากเจอนายจริงๆอะไรของนายเนี่ยแต่ฉันก็อยากเจอนายเหมือนกัน ฉันมีเรื่องจะคุยกับริคุนะ นี่ฮารุโตะนายเป็นไงบ้างตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนนี่ฮารุโตะ นี่คาเครุเรื่องนั้นนะเดี๋ยวไว้ฉันเล่าให้ฟังเอง ฉันมีเรื่องอยากถามหน่อยนะ เอ๊ะทำไมซากิถึงจะเล่าล่ะ เรื่องนั้น อ่ะเราเมาท์มอยกันฮะอะไรกันเนี่ยอยู่ดีก็คึกคักกันขึ้นมา Chapter 8 เวลาที่แสนคิดถึง ฉันเล่าเรื่องทั้งหมดให้ริคุฟัง มันจะเชื่อมึงหรือเปล่าเนี่ย Chapter 9อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะ แต่ถึงไม่น่าเชื่อก็ต้องเชื่อแล้วนะ เรื่องที่ฉันแอบเข้าไปห้องใต้ดินเนี่ยมีแค่ฉันคนเดียวเท่านั้นที่รู้แม้แต่คาเครุยังไม่รู้เลย แต่ก็อาจจะเป็นไปที่ฮารุโตะคุงใช้คนของโรงพยาบาลมาหลอกฉันมันเรียงประโยชน์แปลกๆครับอ่านยาก เรื่องนั้นน่ะก็คงต้องเชื่อนาย ฉันรู้ทั้งเรื่องที่แอบฟัง แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่นาย แล้วก็รวมไปถึงเรื่องที่มาปรึกษาด้วย เรื่องแบบนั้นคงทำไม่ได้แน่ๆอยู่แล้วใช่ไหม แต่ก็ไม่อยากจะไปสงสัยอะไรหรอกนะ พอมารู้สึกตัวอีกทีก็กลับมาวันจันทร์แล้วงั้นเหรอ ขอโทษนะฉันไม่รู้เรื่องนั้นเลย อาจจะเป็นแค่ฮารุโตะคุงคนเดียวก็ได้นะ งั้นเหรอ เอาจริงที่นี่มีแต่เรื่องไม่รู้ทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ทั้งเรื่องเหตุผลที่ย้อนกลับมาวันจันทร์เรื่องบันทึกการผ่าตัด ปลูกถ่ายหัวใจเรื่องเอกสารที่น่าสงสัยพวกนั้น แล้วไหนจะเรื่องที่โดนใครไม่รู้ดักทำร้ายอีก ฉันก็สับสนเหมือนกัน นี่ริคุเคยได้ยินเรื่องที่ฉันสัญญากับอาโออิไว้ไหม ไม่เคยนะ อาจจะเป็นเรื่องตอนที่ฉันไม่ได้มาโรงพยาบาลนี้แล้วก็ได้นะ งั้นเหรอ นี่ฮารุโตะฉันรู้ว่านายมีเรื่องสงสัยอีกหลายเรื่องแต่ตอนนี้ช่วยคิดแต่เรื่องที่โรงพยาบาล ทำอะไรทุจริตอย่างเดียวก่อนได้ไหม ถ้าเรื่องที่ฮารุโตะพูดเป็นความจริงโรงพยาบาลนี้อาจจะมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่แน่ๆเข้าใจละ งั้นคิดเรื่องโรงพยาบาลกันก่อน ดี จะทำอะไรกันต่อไปดี เอกสารที่ฉันเจอฮารุโตะคงไม่ได้ดูข้างในใช่ไหม ริคุพูดว่า ชื่อเอกสารผู้เสียหาย นั่นคือคาเครุ เขียนไว้อยู่น่าจะไม่ผิดนะ จริงสิขอเปลี่ยนเรื่องแป๊บนะนายไม่ได้เล่าเรื่องเอกสารรายงานที่เกี่ยวกับบันทึกการผ่าตัดให้ซากิฟังใช่ไหม มีเล่านะว่าลงไปชั้นใต้ดินแต่ไม่ได้เล่าว่าไปทำอะไร รู้สึกไม่ค่อยกล้าเล่าให้ซากิฟัง ไม่ค่อยอยากให้พวกเขามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องนี้ งั้นเหรอ งั้นก็ไม่ต้องเล่าให้ซากิฟังเลยได้ไหมก็ได้นะแต่ทำไมเหรอเรื่องนั้นน่ะ ก็เหมือนที่ฮารุโตะพูดแหละ ฉันไม่อยากให้ซากิเข้ามาพัวพันด้วยที่นี่มีประเด็นเข้าใจแล้ว คาเครุ นี่ฮารุโตะ พี่คุยอะไรกันอยู่เหรอ เป็นความลับนะ อะไรกันเล่าให้ฟังหน่อยสิ นี่ฮารุโตะนายจำเรื่องของฉันไม่ได้จริงๆเหรอ ขอโทษ งั้นเหรอไม่เป็นไรหรอกฮารุโตะ ก็เหมือนพี่ชายฉันอีกคนนึง ยังไงก็ต้องจำได้อยู่แล้ว คาเครุ ยังไงฉันต้องจำให้ได้ อย่างนั้นแหละ ฮ่าฮ่า มายืนคุยกัน4คนครับ นี่เดี๋ยวฉันไปห้องของโฮโนกะนะ จะไปด้วยกันไหม ไปสิ คาเครุไหวไหม ไหวไหววันนี้ไม่ง่วงเลย งั้นก็ดี ฉันมีเรื่องต้องคิดนิดนึงอ่ะ ขออยู่ที่นี่ก่อนสักพักแล้วกัน คาเครุต้องไปนะ โฮโนกะต้องตกใจแน่ๆ ฮูฮู ห้องใหม่ครับ ก๊อกก๊อกโฮโนกะ ฉันเอง ซากิเข้ามาสิ วันนี้คาเครุมาด้วยนะ โฮโนกะไม่เจอกันสักพักเลยเนอะ แฮ่ๆ2วันน่ะ แล้วก็ยังมีอีกคนหนึ่งด้วยนะ ทายซิว่าใคร ใครกันนะ โอ้ ฮารุโตะคุงใช่ไหม ไม่เจอกันนานเลยนะ นานมาก แต่ดูฮารุโตะคุงสบายดีนะ แต่ตอนนี้ทำอะไรอยู่ที่ไหนเหรอ เรื่องนั้นน่ะเดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเอง เดี๋ยวฉันเล่าให้ฟังเองก็ได้ ก่อนอื่น งั้นเหรอ งั้นเรื่องความทรงจำ งั้นคงจำเรื่องฉันไม่ได้สินะ โฮโนะจังไม่ต้องห่วงหรอก เดี๋ยวก็คงจำได้ นั่นสินะ ฮารุโตะคุงต้องจำได้แน่ๆ คาเครุมาช่วยฉันหน่อยสิ ให้ได้คุยกัน2คนครับ มีอะไรครับ แฮะไม่เจอกันนานนะฮารุโกะ แต่จะว่าไปเธอโตขึ้นกว่าเมื่อ7ปีก่อนเยอะเลยนะ รู้สึกเหมือนตัวเองสูงขึ้นน่ะ แฮ่ส่วนฉันรู้สึกแข็งแรงน้อยกว่าเดิมนะ นี่ฮารุโตะคุง เธอเรียนอยู่ที่ไหนหรือเปล่า ก็ไปโรงเรียนอยู่นะ แต่ตอนนี้ปิดเทอมฤดูใบไม้ผลิอะ แล้วเพื่อนล่ะ มีเพื่อนบ้างหรือเปล่า มีสิ งั้นเหรอ ดีจัง ฉันไม่เคยมีความมั่นใจเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยอะ ไม่ต้องห่วงนะ เพื่อนอะ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็หาได้แล้ว แฮ่ๆ ขอบคุณนะ ฮารุโตะ ขอโทษนะ ที่จู่ๆพูดเรื่องนี้ ฉันน่ะ อีกไม่นานก็จะตายแล้วล่ะ เฮ้ย ทำไมอะ โฮโนกะ เรื่องนั้น ยังไงเธอต้องดีขึ้นแน่ ไม่หรอก ฉันไม่เป็นไรหรอก ก็กลัวนิดๆนะ แต่ไม่เป็นไรหรอก โฮโนกะ แต่ก็เจ็บใจนะ ฉันน่ะไม่เคยทำให้ซากิร้องไห้เลย ฉันอดทนมาตลอด แต่ถ้าฉันตายขึ้นมาจริงๆอ่ะ ซากิ คงต้องร้องไห้แน่ๆเลย แฮ่ๆ สิ่งเดียวที่ฉันอวดคนอื่นได้ก็คงหายไป เรื่องนี้แหละที่ทำให้ฉันเจ็บใจมากที่สุด โอ้โห นี่แคร์เพื่อนมากนะฮะ ทำไมนะ เจ็บใจจริงๆ ตอนที่อาโออิจังตายคนที่ร้องไห้หนักสุดก็คือซากิจัง เห็นซากิแบบเนี้ยแต่จริงๆแล้วเธอเป็นคนขี้เหงามากเลยนะ ฉันกำลังจะไปเจออาโออิจังไอ้ฟังดูน่ากลัวนะ แต่ซากิจังคงต้องเหงามากแน่ๆนี่ฮารุโตะคุงฉันขออะไรอย่างได้ไหม เรื่องอะไรเหรอ ฉันอยากให้พวกเธอพาซากิจังไปนอกโรงพยาบาลหน่อยนะ ว่าแต่ว่าไม่เป็นไรหรอกฉันรู้นะว่า ยังไงซากิจังก็ต้องหายดีแล้วก็ต้องออกไปข้างนอกนั่นได้แน่ๆ ถ้าเป็นแบบนั้นต้องมีคนแนะนำทางให้ใช่ไหมล่ะ ฉันเลยอยากขอร้องฮารุโตะคุงนะ ฉันขอร้องได้ไหม ได้สิ ถ้าซากิจังหายดี จะต้องออกไปได้แน่ เย่สัญญานะสัญญา ให้เขายังเชื่อหน่อยฉันคงไม่มีเรื่องอะไรติดค้างอีกแล้วล่ะเฮ้ยไอ้นี่พูดเหมือนแบบกำลังจะตายแล้วอะ โฮโนกะ เหมือนเป็นเรื่องล้อเล่นแต่ไม่ค่อยตลกเท่าไหร่เลยนะ อะไรกันคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ แห่ความลับนะอะไรกันเดี๋ยวนี้มีความลับกับฉันเหรอ ฮารุโตะมานี่แป๊บหนึ่งได้ไหม ไปกัน มาอ๋อห้องอยู่แค่นี้เอง เรื่องที่ฉันพูดนะ เดี๋ยวนะนายเป็นอะไรไปอะฮารุโตะ ทำไมดูซึมขนาดนี้ริคุโรคของโฮโนกะนะ โฮโนกะเล่าให้ฟังแล้วสินะ โรคที่โฮโนกะเป็นเนี่ย มันก็ค่อยแย่ลงไปเรื่อยๆแล้วล่ะ ปอดก็เริ่มแย่ลงจะเดินทีก็ดูลำบากมาก ฉันไม่เคยรู้เลย ไม่รู้เลย พยายามคนเดียวมาตลอด7 ปี เดี๋ยวนะมาเศร้าอะไรตอนนี้ก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก ไม่แน่โฮโนกะอาจจะดีขึ้นมาก็ได้เพราะงั้นฉันถึงมาสืบเรื่องของโรงพยาบาลนี้ยังไงล่ะ นั่นสินะคาคารุก็ป่วยเป็นโรคเดียวกันกับโฮโนกะนี่นะใช่แล้ว งั้นเหรอนั่นสินะเข้าใจละเอาละ แล้วก็เรื่องที่ฉันจะพูดนะมีอะไรเหรอ ฉันคิดแล้ว ยังไงก็คงต้องลงไปอีกครั้งหนึ่งอะแอบลงไปที่ชั้นใต้ดินอีกครั้งหนึ่ง งั้นเหรอ แบบนั้นอาจจะดีก็ได้นะ ถ้าไปตรงนั้นอาจจะรู้อะไรมากขึ้น ก็ได้ ถ้าปล่อยเป็นแบบนี้ก็คงไม่มีหลักฐานว่าโรงพยาบาลกำลังทำอะไรอยู่ แค่คำพูดของฮารุโตะคุงก็คงทำอะไรไม่ได้เข้าใจแล้วล่ะ งั้นลงไปกัน2คนอีกรอบเล่าเอกสารพวกนั้นขึ้นมาให้ได้ ไม่เป็นไรครั้งนี้ต้องทำให้เร็วกว่าเดิม ฮารุโตะ ฉันจะไปคนเดียวนะ chapter ที่9ครับตัวแทนของใครสักคนรอบนี้ริคุจะไปคนเดียวฮะ บังคับ save อีกแล้ว นี่ทำไมล่ะ ทำไมไม่ไปด้วยกันล่ะ เหตุผลง่ายๆฮารุโตะพูดใช่ไหมว่าก่อนที่จะสลบไปอ่ะเหมือนโดนใครทำร้าย แล้วยังรู้อีกว่าเอกสารน่าสงสัยพวกนั้นน่ะวางอยู่ตรงไหนใช่ไหม ก็พอจำได้นะ งั้นดีที่สุดก็คือต้องรีบไปเอาเอกสารออกมา ก่อนที่จะถูกทำร้ายแม่งพูดถูก แต่ยังไงที่ชั้นใต้ดินก็ต้องมีกล้องวงจรปิดติดไว้อยู่แล้ว ถ้าไปกันสองคน แล้วความแตก ว่าเป็นฮารุโตะแล้วก็ จะไม่ใช่เรื่องดีแน่ๆ เพราะงั้นฉันที่เคยแอบเข้าไปคนเดียวแล้ว จะไม่น่าดีกว่าหรือไง ไม่ ฉันอยากให้นายดูต้นทาง อ๋อ ดูต้นทางเหรอ ช่วยดูคนที่จะเข้ามาในตึกผู้ป่วยให้หน่อย แล้วพอตอนฉันจะโดนทำร้ายจะได้รู้ไงว่าใครเป็นคนทำร้าย อ๋อ ถ้าเป็นแบบนั้นริคุก็จะโดนจับแล้วสิ ถึงตอนนั้นก็ช่วยไปหาตำรวจให้ด้วยแล้วกัน แล้วถ้าเขาไม่เชื่อล่ะ ถึงตอนนั้น นายก็ย้อนกลับไปวันจันทร์อีกสิ แล้วถ้าย้อนกลับมาไม่ได้ล่ะ ก็คงจะทำอะไรไม่ได้ละมั้ง ริคุ ฮ่าฮ่า มันไม่มีทางเลือกนะ ถ้าไม่ทำแล้วเรื่องของโรงพยาบาลนะแล้วไหนจะเรื่องอื่นอีก ถ้าไม่ทำอะไรเลยก็เหมือนแค่ปล่อยให้เวลาผ่านไปวันๆ ถ้าทำเหมือนครั้งที่แล้วผลออกมาก็อาจจะเหมือนเดิม แล้วเรื่องนี้ ถ้าเป็นพวกเราเมื่อวานนี้ก็คงทำไม่ได้ ฉันคนเดียวนะ แต่ตอนนี้ฉันมีฮารุโตะอยู่ ฮารุโตะอาจจะไม่รู้สึกนะ แต่ฉันดีใจมากๆเลย จะทำได้ไหมนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ยังไงต้องไปได้สวย ที่นายย้อนกลับมา ต้องไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่ๆ ไม่แน่อาจจะเป็นเพราะพรหมลิขิตก็ได้นะ แล้วหลังจากนี้เรื่องทุกเรื่องต้องผ่านไปด้วยดีแน่ๆ เฮ้ย ริคุเป็นคนมองโลกในแง่ดีมากครับ เข้าใจละ เอาละงั้นฉันจะเตรียมตัวละ อีก 20 นาทีไปเจอกันที่ห้องของคาเครุคุงนะ แต่ก่อนอื่นนะ ฮารุโตะ ฉันจะบอกความลับของฉันให้นายฟัง ถ้าเผื่อว่านายย้อนกลับไปวันจันทร์อีก หมายถึงอะไรนะ ถ้าฉันบอกเรื่องที่มีฉันคนเดียวที่รู้ให้กับฮารุโตะฟังเนี่ย ก็หมายความว่าฉันเชื่อใจนายได้ใช่ไหมล่ะ อย่างนั้นนี่เอง ความลับอะไรเหรอ ฮารุโตะขอโทษนะ ความจริงแล้วฉันน่ะ เคยกินข้าวผัดราดหน้ามาก่อน <laughs> ฮะ นั่นจะใกล้ถึงเวลาแล้วมั้ง งั้นเดี๋ยวผมตัด part ไว้เท่านี้ก่อนครับ